แคปซูลแรกแคปซูลแรกครับป้ายไหนดี
อ้าว ไอ
ฉลาม
ฉลาม
แม่เหมือนตลาดสดแท้ๆ ดู
ฉลามบุกสู้ชีวิต
แย่งไป
1 2 3
อ้าวเข้าประจำที่เลย
ต่อไปแคปซูลที่สองป้ายไหนดี
ไอลี่ครีมเปลี่ยนสีผม
ไอลี่1 2 3
อ้าวแคปซูลที่สาม
แคปซูลที่ 3
ป้ายไหนดี
เขาช่อง Coffee Mix 3 in 1
เอาช่อง Coffee Mix 3 in 1 1 2
2 3
อันที่สาม
ทั้งน้าทั้งหลานไง
โอ้ต่อไปแคปซูลที่สี่ป้ายไหนดี
งามระหงงามระหง ยาเม็ดรางงามระหงค่ะ
1 2 3
1 2 3 4เหลืออีก2แคปซูลแคปซูลที่5ป้ายไหนดี
แว็กซี่ค่ะ แว็กซี่ค่ะ 1 2
1 2 3
ชาติก่อนที่เคยผูกพันลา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 
แคปซูลสุดท้ายครับ
แคปซูลที่6ค่ะอ้าว โก้ค่ะชาเขียวทิปโก้ไอซ์กรีนที
แคปซูลที่6จากไฟฟ้า1 2 3
โดน
เข้าแคปซูล
เรียบร้อยนะคะแคปซูลที่1แคปซูลที่2แคปซูลที่3แคปซูลที่4แคปซูลที่5แคปซูลที่6ครบเรียบร้อยนะคะ
พร้อมแล้วคุณอาครับ
พร้อม 1 2 3
เดี๋ยวเอาหงอ่ะเอาหงอ่ะ เอาหง
โอ้โหอยู่นี่ไง
นิดนึง
ดูเฉล ย1 2 3 5ถูกต้องนะคะเป็นอันว่าวันนี้คุณเจมี่ก็รับไปเลยนะคะเครื่องซักผ้าอีสผู้นำบริการหลังการขายแห่งแรกและเบอร์ฮอตไลน์ 1142 เรียกอีสตลอด 24 ชั่วโมงเพราะเราห่วงใยไม่เคยหลับมอบให้กลับบ้านเลยค่ะ